สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามากดถูกใจนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็สวัสดีคนที่ผ่านเข้ามาที่ได้ติดตามและไม่ได้ติดตามนะครับสวัสดีทุกท่านเลย วันนี้ครับผมพา มาเลือกรถ ที่น่าขับนะครับผมฮะ เดิมๆนะครับเพิ่มเติมคือรับประกันหลังการขายเช่นเช่นเคยนะครับต้องบอกแบบนี้เลยกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ สีดำ ดุดันมากนะครับผมฮะจะบอกให้เลยมาพร้อมไฟ Daylight สวยๆแบบนี้แล้วไฟหน้าเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วนะครับ นี่มันเปิดฝากระโปรงไว้โชว์เลยครับสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเดี๋ยวพาไปดูที่ตัวรถกันเลย เช่นเคยครับรถไม่เคยมีชนนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับผม ห้องเครื่องนี้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วรับประกันหลังการขายให้นะครับ ฝาเครื่องเป็นตัวใหม่แล้วนะครับผมฮะ เชนแบบนี้แล้วโอ้โหเงาวิบวับเลย ดูไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับ Full แอล อี ดี กันเลย สวยๆมากเดี๋ยวพาชมรอบๆคัน แม็กลายนี้มาให้แบบนี้เลยนะครับ แปดหมื่น แปดหมื่นแปดพัน โลนะครับผม รับประกันหลังการขายเหมือนเดิมนะครับผมฮะ ขับสนุกประหยัดน้ำมัน ไม่ต้อง present อะไรกันมากเนาะ <coughs> มันสวยอะ รถมันขายตัวมันเองอะเอางี้ดีกว่าอยู่ที่ว่า ใครที่หาตัวนี้อยู่นะครับ เช่นเคยนะครับรับประกันหลังการขายให้เลยนะครับผมอะมีชนน้ำท่วมพลิกคว่ำพวกนี้ครับซื้อคืนเลยนะครับผมฮะ ฟันตรงให้แบบนี้เลยทะเบียนสวยนะ ห้าแปดศูนย์หก <coughs> ตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับถุงลมนิรภัยสิบใบนะครับผมระบบเบรก เอ บี เอส เนาะ ชุดสเกิร์ตของมันมาให้แบบนี้แหละกล้องถอยหลังเรียบร้อยอ่ะ พาไปดู ฟึบ ด้านใน มาให้เป็นเบาะหนังว้าวได้น้ำเงินสะอาดมาก ต้องบอกแบบนี้เลยนะครับผมฮะแล้วก็จะมีไฟคอนโซลกลางแล้วก็ไฟเก่งหน้านะ มีถาดมาให้นะครับชุดปะยางอยู่ข้างใน ชัดเจนเนาะ เดิมสนิทไม่เคยแกะนะครับผมฮะ <coughs> ขี้ฝุ่นเกาะนิดหน่อยมันต้องมีบ้างรถใช้งานแล้วรายงานตรงไปไป ตรงไปหรือเปล่าวะด้วย <laughs> ตรงๆไปเลย ไม่รู้จะโกหกกันทำไมใครชอบก็มาซื้ออะพูดง่ายๆแบบนี้อะแม็กกลายเดิมมันมาเงี้ยสวยๆอะพาไปดูข้างในดีกว่า กระจกเดิมหมดอะ ตีตามาให้ครบ เบาะหนังนั่งสบาย ดูแลง่าย น้ำหกใส่นิดหน่อยเช็ดได้นะครับถ้าเป็นเบาะผ้ามันก็อีกแบบนึงก็คือ อาจจะ ย้อยเข้าไปข้างใน ในฟองน้ำได้แต่อันนี้มันยังสามารถเช็ดได้ทำความสะอาดง่ายนะครับ พื้นพรมนะครับยังคำว่ายาริสอยู่ครบสวยนะครับผมขายแต่รถสวยเลยเอาอย่างนี้เลยดีกว่าปีสองพันยี่สิบสองเนาะ อ่ะดูทางด้านคนขับบ้าง สติกเกอร์มันยังอยู่อ่ะเอางี้ดีกว่าจากป้ายแดงมา อยู่ Toyota Auto Alarm นะครับคือ มันจะร้องนะไม่ใช่ alarm อย่างอื่นนะครับ อ่ะ ดูเบาะข้างหน้า คนขับและผู้โดยสารข้างใหม่กิ๊บ พวงมาลัยก็เช่นเคยครับเป็น multifunction นะครับเชื่อมต่อนะฮะ อ่าบลูทูธนะครับโทรศัพท์อะไรประมาณนี้ เกียร์อัตโนมัติเนาะ มันจะเป็นแบบฟันปลาให้นะครับกันคนที่ เข้าเกียร์ผิดพลาดเนาะจะเป็นล็อกให้ พี อาร์ เอ็น ดี เอส บี นะครับผมฮะ ส่วนแอร์ก็จะเป็นดิจิตอลให้เรียบร้อยแล้วหน้าจอก็จะมีกล้องถอยหลังนะครับผม ทัชสกรีนได้นะครับผมฮะสวยๆเลยสะอาด จะติอะไรมันดีอะเอางี้ดีกว่าอะจะติอะไรดีอะ เรื่องแอร์นี่ของโตโยต้านี่ต้องยกให้เขาอยู่แล้วครับ นะรู้ๆกันอยู่กระจกเป็นพับไฟฟ้าแล้วนะครับผม เป็นพับไฟฟ้าปรับคงปรับกลางไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกครบหมดอ่ะก็ประมาณนี้ ผมก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบหกกิโล นะครับก็ ดำเนินการต่อปุ๊บไปก็เป็นอย่างนี้ หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันใช้ได้ครบปกติ ภายในเขาก็จะมาแบบ ออกแนวแบบ ดุๆนิดหน่อยสะอาดนะครับ เป็นหนังหมดเลย ระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผมโอ้แอร์แม่งเย็นจริงต้องยอมรับเลย อีกหนึ่งทรีนะครับอีกหนึ่งทรีเลยต้องบอกแบบนี้เลยนะครับ auto start stop เนาะนี่เลย ครับผมฮะ ระบบกันลื่น อีกหนึ่งทีครับกับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Sport สวยๆคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์ จัดไฟแนนซ์ได้ล้นพ้นนะครับผมฮะบอกให้เลย เครดิตดีออกรถได้เลยไม่ต้องออกเงินทำได้ไหมผมทำไม่ได้ครับอยู่ที่ลูกค้าเครดิตดีหรือเปล่านะ อ่ะ กุญแจสำรองครบเนาะ ราคาอยู่ที่นะครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท เอาตรงๆนะผมรีรีวิวบ่อยๆนะครับผมก็รู้สึกแบบ เป็นกันเองกับอ่า เอฟ ซี ผมทุกคนเลยอะรู้สึกเป็น เอฟ ซี เอฟ ซี ทุกคนก็สนิทรู้รู้รู้สึกจะสนิทแล้วขอบคุณนะครับคนที่กดติดตามและคนที่ไม่ได้กดติดตามเนาะ ใครคิดถึงรถมือสองสภาพดีอะผมการันตีให้อยู่แล้วนะครับโทรศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สอง เก้านะครับ ไอ ดี ไลน์ ยู ที บี พี ก็รถมันสวยแบบนี้ครับผมจะจะติอะไรมันดีอ่ะมันคัดแต่รถสวยๆมา คนที่หาคุณก็ไม่ต้องเหนื่อยแล้ว มาไปคุณก็ได้รถดีไปใช้มีปัญหาอะไรเรารับผิดชอบให้ทั้งหมด ผมรีวิวแบบนี้เลย อีกหนึ่งครั้งนะครับ กับ Toyota Yaris นะครับตัวสปอร์ตหล่อๆแบบนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมฮะ คุณไปถึง คุณเอาไปใช้งานได้เลย มีปัญหานะครับ ในระยะรับประกันของเราเราดูแลให้ฟรีนะครับ ไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายสักบาทนะครับผมมา ขอจบการรายงานรถยาริส หนึ่งจุดสอง สปอร์ตสวยๆคันนี้ไว้เพียงเท่านี้เนาะ โอเค อันใดที่ผมพูดออกไปแล้วผิดพลาดประการใดต้องขอสมัครสมาอภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ